เอาแล้วผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยผมก็วันนี้เราอยู่ใน Minecraft ในเซิร์ฟไลโบสผมอยู่ในมิดเกม Skywars นะครับผมก็ นี่เราเล่นห้อง16คนนะครับผม รอคนแป๊บหนึ่ง คนเยอะอยู่นะคืนนี้ เยอะมากด้วย เห็นมุงไอ้ตรงป้ายเต็มเลยผมรอจนกว่าจะได้มาเนี่ย รอโคตรนานเลยอะรอเสร็จผมก็อัด โดดไม่ได้ไง โดดไม่ได้ โดดไม่ได้ รอคนแป๊บนึงไอ้6 วิ 5 วิเริ่มแล้วนี่เราอยู่สีชมพูนะผมก็ หวานแหววเลยเรา มาแล้ว มันกระตุกกระตุกยังไง ไอ้นี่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  ป๊อป๊อ ถ้ากระตุกแหลกๆก็ขอไปเดี๋ยวผมก็นี่เราอัดแบบ 60 fps กับ bitrate 12 สุดเลย ใช่สุดทุกอย่าง ปรับสุดทุกอย่างเราไปกันนี่กัน เตียงก่อน NPC อยู่ซ้าย เอาบล็อกกันเตียงก่อนแล้วกันบล็อกกากๆก่อนแล้วกัน โอเค บล็อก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  เล็กเล็กโดโด เตียงอยู่ไหนอะ เตียงอยู่นี่โอ้สะเด่นสะเด่นเลย นะสีชมพู สีหวานแหวว จะกันแบบ ตรงนี้ก็ขึ้นไปอีก2ปั๊บ ปั๊บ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  กันแบบให้มัน นิดนึงอะอย่างแรงนิดนึง ตรงนี้ก็กันปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ เราเก็บนี่ก่อนฟืบ เราจะเอามีเหล็กเท่าไหร่อะ เรามีเหล็ก3เราดาบหินได้ แล้วก็เป็น ชุดเกาะ อย่าบักเลยขอร้องเถอะ มันย้ายนี่ลงมาก่อน อ๋อไม่ใช่กดตัวเขียวออกนี่หว่า อาหารมาขาดไม่ได้เลย ปึ๊บแอ็กอะ แอ็กเลยดีป่ะรอก่อน ชุดใส่ชุดสิ อย่าบักนะเฟ้ยชุดจ๋า ขาดอะไรสักอย่างแน่เลย อ้าวรองเท้าก็ไม่ได้แลกมา เพราะ เรียบร้อยแล้วครับผม อย่าบั๊กนี่ชุด เนี่ยผมเล่นเซิร์ฟเนี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันบั๊กเน็ตผมกากก็ไม่รู้นะ น่าใช่เน็ตผมน่าจะกากใช่ อู้เตียงเราแข็งแรงครับผม ว่าเราจะไปกลางเขามั่ง เรามีเหล็ก2แล้ว นี่พีเอ็กมา เจ๋ง ครับบล็อก มาบล็อกมา บล็อกมาเยอะครับผมบล็อกมาเยอะ น่าจะนานอยู่นะ part เนี้ย นี่เป็นสกายวอลเฮ้ยสกายวอลอะไร เบสบอล part แรกนะครับผม ไอ้หนู ไปกลางกันไหม ผมว่านี่สีเขียวมันยึดกลางอยู่แน่เลย ผมขอแป๊บหนึ่งนะ ขอปรับมุมมองสักนิดนึง มันช่างใกล้เสียเหลือเกิน นานไปนะมาแล้วละ ก็ มุมมองสัก10พอไหม ถ้ามันกระตุกนะ10เอ กระตุกกระตุกนิดนึงเริ่ม เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า ไปสิน้องจ๋า เดี๋ยวพี่ต่อให้ เฮ้ยไปหนึ่ง สีนั้นเริ่มห้าวนะห้าวนะห้าวเป้งนะห้าวเป้งนะ แต่คำเราต้องห้าวแป๊ดครับผม สีพวกนั้นเริ่มห้าวแป๊ดแล้ว เฮ้ยเห็นพอเห็นปะ ไปตุยตูดเหมือนกัน ตูดจ๋าตูด ตุยตูดเหมือนกัน โอ้ยตกอีแม่บักตก คุยเถอะ ไปไม่ถึงไหนเลยบักตกซะละ เพื่อนบักตกอะ ทำหาอะไรไม่ได้เลยเพื่อน ทำหาอะไรไม่ได้เลยเพื่อน คอยคุ้มกันไว้ ขอบใจขอบใจป๊อป๊อ เนี่ยได้ดับมาได้ปะ ได้ดับมาด้วย thank you หลายๆเด้อ มีหลับเด็กนี่หว่าทิ้งหลับหิน คิดว่ามันจะให้เรา นั่นน่ะ ถึงแล้วก็แตกผมเราต้อง แข่งเขาไว้ ผมว่านะผมจะ เพื่อนจะไปบุกหรือเพื่อนจะฟาร์มบ้าน เพื่อนจะอยู่บ้านเพื่อนจะบุก ตอบมาสิมึง ตอบมา เพื่อนกันบ้านครับผมเราจะบุกครับผม ทีนี้เราก็รู้แล้ว ได้ของได้ของได้ของ ปึ๊บ อะไรวะ Pickaxe กลับไปจะขุดเลย เหลือ3อันรอดี3อันช่วยเกาะไหม เกาะเหล็กได้เว้ย ทีนี้เราก็ ดูโหดแล้ว นี่กูไม่ได้นี่เลยวะ จัดเบียร์ของนิดนึง เฮ้ย อันนี้กูไม่ได้ อ้าว เพื่อนกูตกตาย เพื่อนไม่มีบล็อกอะ จังไรแท้ เฮ้ย ที่นี่มันไม่เกิดเลยวะ นี่แปลกนะ จริงนะท่านผู้ชม ที่นี่ไม่เกิดเลยเว้ย ไม่เกิดเลย นี่จกมันอย่าทักนี่จก ไม่เกิดกูจริงนะนี่จก ช่วยทอง จกมันไม่เกิดกูจริงจก จกจ๋า นี่จก มันไม่เกิดเลยนี่จก โอ้เนี่ย แรกแม่งเลย นี่เป็นไง เป็นไง เป็นไง มันจะรวยนะ แต่แท้จน สัตว์ พี่ระวังระวัง อันนี้ยังกระตุกอยู่ ระวังระวัง ระวังเฮ้ยไปต่อทางวะเนี่ยแม่งเอ้ย บาปก็ซะเกิน เป็นไง เป็นไง เฮ้ย ตุกทางด้วยบล็อกอะไร ทางด้วยครับผม เพื่อนฟังทองเลยเพื่อนทางทองเลย ตักทองฟังทองเลยเพื่อนกันให้ เพื่อนให้ฟาร์มทองทองทอง เฮ้ยเพื่อนมีบล็อกนะ บล็อกเพื่อนหมดเลยนะ อ๋อใช่เราขุดได้เรา ขุดสิครับผม รอขี้เลยล่ะ เก็บมาเก็บมา เราขุดได้เราจะรอขี้แล้ว การเพื่อนก่อนการเพื่อนก่อน เพื่อน ฟาร์มนะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา เอ้ย แม่ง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  นั่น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  มันบั๊กเหี้ยวะ มันบั๊กอะไรเนี่ย อะไรอะไรมึงอะไรมึงอะไร ไดมอนด์เหรอไดมอนด์เหรอ ไดมอนด์เหรอไดมอนด์เหรอไดมอนด์เหรอ มาที่นี่ถิ่นใครถิ่นใคร ใครคมใครคมดูด้วย สีนี้เริ่มห้าวสีนี้เริ่มห้าว หนึ่งหนึ่งไว้หนึ่งไว้หนึ่งไว้หนึ่งหนึ่งไว้หนึ่งหนึ่งไว้หนึ่งหนึ่งไว้ โอเค อะไรกัน กูแพ้แล้ว โอเค แล้วก็สำหรับนี้ขอลาตัวก่อนนะผมก็ ไม่รู้กูเล่นยังไงกูเล่นไม่เป็นด้วยสกายวอลเนี่ยเอ้ยสกายวอลอีกแล้วเบสบอลเนี่ยก็งงมึนๆอยู่ครับผมก็ ถ้าชอบยังกดไลค์กด subscribe กันด้วยผมก็ตอนนี้ขอลาตัวก่อนผม ไปแล้วนะ ไปละเจอกันผม บาย